คุณธีรชัยค่ะบอกว่าสวัสดีครับคุณหมอ แล้วถ้าออรัลเนี่ยมันอันตรายไหม
สวัสดีค่ะ
ถ้าไม่ใส่ถุงกรณีไปนวด อันนี้เจาะจงเลยว่าถ้าไปนวดไม่ใส่ถุงเนี่ยอันตรายไหมถ้าออรัลกัน อืม
เป็นนวดแบบฟินๆใช่ไหม จ
<chuckles>
ริงๆแล้วเนี่ย อย่างที่บอกอะคือ การที่เราบอกให้คุณผู้ชายใส่ถุงอะก็คือเป็นการปกป้องน้องชายของคุณผู้ชายไม่ให้ไปเจอสารคัดหลั่ง
อืม
จากคนอื่น ซึ่งในปากอะจริงๆมันก็มีสารคัดหลั่งถึงแม้ว่าความเสี่ยงในการที่จะทำให้ติดเชื้อเอ่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อย่างในกลุ่มพวกเอ่อไวรัสอย่างพวก เอช ไอ วี ที่นำทำให้เราเป็นโรคเอดส์เนี่ยปริมาณเชื้อมันอาจจะน้อยกว่า จากในช่องคลอดหรือว่าจากเลือดโดยตรงเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้มั่นใจว่าไม่ติดโรคแน่ๆ ยังไงหมอก็ยังแนะนำว่าถ้าไปในสถานที่ที่มัน ไม่ใช่คนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขาสะอาดหรือว่าปลอดภัยแน่ๆ
อ่า
ไม่ใช่คู่รักที่อยู่จะแบบอยู่ด้วยกันไปตลอดอย่างเงี้ย เป็นแค่ไปเที่ยวชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะ การใส่ถุงยางก็คือเป็นการป้องกันตัวเอง เพื่อความสบายใจของตัวเองอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
ดีกว่าที่จะเหมือนปล่อยให้มันเกิดความเสี่ยง ถึงแม้มันจะเล็กน้อยมากๆ อาจจะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในเมื่อมันยังมี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ คือมันไม่ได้ไม่เสี่ยงเลยเนี่ย
อ่า
ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเป็นอะไรขึ้นมา หรืออยู่ไปรู้ทีหลังว่าคนนั้นเขาไม่สบายเป็น เอ่อ ติดเชื้ออย่างเงี้ย มันก็ยังทำให้เราเกิดความกังวลได้ เพราะฉะนั้นการใส่ถุงยางก็เป็นการปกป้องดูแลตัวเองให้ไม่เกิดความกังวลเหล่านี้
อืม
ถ้ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเกินไปหมอว่าก็ใส่ถุงยางเถอะค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้มันก็มีหลากหลายที่มันเป็นแบบบางแบบ เอ่อ มีรสชาติช่วยเพิ่มเรื่องการสัมผัสอะไรก็ว่าไปก็ คิดซะว่า enjoy กับการหาถุงยางที่เราจะ enjoy ในการใช้มัน คิดอย่างนั้นก็ได้
ค่ะ
ก็อาจจะมีความสุขกับการใช้ถุงยางมากขึ้นนะคะ
อ่าลองดูนะคะ ป้องกันไว้ดีที่สุด แม้ว่ามันจะความเสี่ยงน้อย แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ใช่
รักคืออะไร